รออะไร
ไม่เกี่ยวเขาไม่เกี่ยวเขา
แล้วกูแยกประสาทไม่ค่อยเก่ง
ข้างล่างเขาได้ยินชัดข้างล่างได้ยินชัดใช่ไหมฮะ ได้ยินชัดแต่อย่าไปเข้าห้องน้ำนะ
ทำไมอ่ะ
นั่งไม่ได้เลยกำลังนั่งถ่ายท้องเลยเสียงตึ้มตึ้มสะเทือนตูดดีจังเลย
เบสมันหนัก
เปลี่ยนมาหนักอ่ะร้องหวานๆเลย
กูไม่กล้าเข้านานแล้ว
ทำไมอ่ะ
ห้องน้ำใกล้โรงลิเกเนี่ยกูไม่กล้าเข้านาน
อ้าวก็ดีใกล้รถเกทำไมไม่กล้าเข้า
เดี๋ยวเขารู้ว่ากูขี้ เดี๋ยวออกมาอำมันตายเลยเอ้ยตลกขี้
มึงก็ดูตอนคนไม่มีดิ หวานหวาน
หวานหวานเลยเป็นโจรหาอะไรมาหวาน
อ่ะดูดัน
ดูดัน
ร้อง
ว่องไว ไอ้เรื่องเที่ยงคืน เอาร้องไหม
นี่ถามจริงๆลืมใช่ไหม เขาเงียบแล้วเนี่ยถ่ายนี่กูก็เก่งอยู่เนี่ย
มึงจะเก่งไหมอ่ะห้ามเก่งเนี่ยเห็นไหมพอเราออกเลิกเลย
เนี่ย
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
นี่มึงนึกออกยังไง
ยังนี่ มึงก็กระตุ้นเอามันอะไรนะ หล่อแบบตะโกนไอ้โจรป่าแต่มีหน้าตาลุกลิกฮลุกลิกฮลิตลก ทั้งเชิงรบแอวทองทั้งเพลงกระบี่ตีกระบองถ้าฉันจะพูดชอบพลมลี
รู้จักหลบแล้วก็เป็นปีกเขาแม่รู้จักหลีกแล้วก็เป็นทาง รู้จักทางก็เป็นทางแต่พอรับหลังผมก็ขยิกขยิก
ผมชอบแม่สาวสมัยใหม่ แม่ชอบใส่พลาสติก เอาพลาสติกมาพันกระบองแถมเขียนคิ้วโกงด้วยดินสอแม่ช่างพันหน้าเสียจนละออแต่ช่างชอรอได้จริงใจ
และเห็นสาวหน้าหยิกฉันอยากจะได้นี่แหละนิสัยของฉันแต่หน้าเวทีนี่เท่านั้นหลังโลกเจอฉันจะฉีกจะฉีก
ตลกคนไหนทำให้ไหลหลงตลกคนไหนทำให้ไหลหลง
ติดต่อหลังโลกได้อีกได้อีกกว่าดี พนงคาราบาวดีดเหรอ
คาราบาวไม่ดีดขนาดนี้หรอก
โอ้
คาราบาวนะควายไม่ดีดขนาดนี้หรอก
ดู อะไรวะเนี่ย
ต้องมา
เครื่องดื่มม้ามีเหรอ
มี
ออกมาใหม่ออกมาใหม่
ใช่สั่งจากนอก เป็นโจรจ้ะ